บทสวด ที่หก ธัมมจักกัปปวัตตสูตร ep ที่สาม เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาภา พาราณสียังวิหารติอิสิปตะเนมิคทาเยตตะละโคภควาปาจา วัคคีเยภิกขุอามันเตสิเท เตเมภิกขเวอัตตาปรัพพชิเตนะนาเสวิตาภายโยจายังกาเมสุกาล สะสุข ลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปชุชนิโกอนาริโย อนันทสันหิโตโยจายังอัฏฐริย กิละ มะ ทานุโยโค สุโคอะ อนาริโยอนันท สัตหิโต หิโต เอเตเตภิกขเวอุโภอาเตอนุปะคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเต นะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ กตมาจะ สาภิกขโวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ อะยะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาค เตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพ ทายานิพพานายาสังวัตติ อิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชาราปิติทุกขา มะระมัมปิทุกขัง โสกปริเทวะ ทุกข โทมะ นัสสุปา ปายาสาปิทุกขาอัปติเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโค ยัมปิชังนะ ละภติตัมปิทุกขัง สังกิเตนะ ปัญจุปาทา นักขันธา ทุกขา อิทังโคปนะภิกขเวทุกขะ สมุหโยอริยสัจจังยายัง ตัณหาโปโนภวิกา นันทิ ลาหะ นันทิลา คะสหคตาตาตาลาตาตาลาภินันทินีเสยติทางกามตัณหาภวตัณหา วิวตัณหาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรโทอริย สัจจังโยตัสสาเยวะ ตัณหายะอเสสวิ ลา คานิโรโทจาโคปะ ทิสิต มัตโคมุตติอนา ละโยอิทังโคปะนะภิกขเวทุกขานิโรธทามินี ปฏิปทาอริยสัจจัง อะยะเมวะอริโยอัฏฐังคิโก มัตโคเสยเททางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโค ปนิทังทุกขัง อริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญายตะ ตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขะสมุหโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขสมุหโยอริยสัจจังปะหาตาพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขสมุหโยอริยสัจ จังปะหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมจุสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัญชิกาตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัญชิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปนิทังทุกขะ นิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ยาวะจีวะจะเม ภิกขะเว อิเมสุ จะตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะวิ ปะริวัฏฏัง ทวาทะสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสะนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิเนวะตาวาหัง ภิกขะเว สะเทวะเกโลเกสะพัมสะมาละเกสะพรัมมะเก สะสะมะนะพราหมะนิยา ปะชายะ สะเท วะนุสสายะ อนุตตะรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขะเว อิเม สุ จะตุสุ อริย สัจเจสุ เอวันติปะวัต ปะริวัฏฏัง ทวาทะสา การัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสะนัง วิสุ วิสุทธัง อโหสิ อะถาหัง ภิกขะเว สะเทวะเกโลเกสะมาละเกสะพรัมมะเกสะสะมะนะพราหมะนิยาปชา ยะสะ เทวะมะนุสสายะ อนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะ เมธัสสะ สะนัง อุทะปาทิ อกุปาเม วิมุตติ อริยมันติมาชาติมัตถิ ธานิ ปุนะภะ ภะโวติ อิทะอิทะมะโวจะ ภะคะวะตา อัตตมะนาปัจจะวัคคียาภิกขุ ภะคะวะโต ภา ภาสิตัง อภิ นันตุ อิ มัสสมิญจะปะนะ เวยยากะระ ณัสสมิง ภะ ภัญญะมาเน อะยะสัมมะโต โกฏัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะลัง ธัมโม ธัมมะ จักขุง อุทะปาทิ ยังกิญจิ สะมุ ทะยะธัมมัง สัพพันธัง นิโรธะมัน ธัม มันติ ปะวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมะจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวา พาราณสียัง อิสิ ปะตะเน มิ คะทาเย อนุตตะรัง ธัมมะจักกัง ปะวัต ติตัง อาปะวัตติยัง สะมะเณนะวา พราหมะเณนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรัหมุนาวะ วา เยนะจิ วา โลกัสมินติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา จาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหาราชิกา นัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุส สาเวสุง ตาวติงสา นัง เทวานัง สัทธัง สุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา นิมานรตีเทวะ เทวาสัทธมนุส สาเวสุง นิมานรตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ปรนิ มิตวะสวันตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปะละ นิมิตวะสวันตินัง เทวานัง สัทธัง สุตวา พรหม กายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวาตา ปาราณสียัง อิสิปตะเน มิคะทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อาปวัตติยัง สมเณนะวา พราหมเณนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรัหมุนาวา เกนะจิ วาโลกัสมินติ อติ อิติ หะเตนะ ขะเนนะ เตนะ มุหุตเตนะ วา วาวะ พรัหมะโลกาทัส สัทโธ อัพภุ ภุ คชิ อะยัจจะ ทะสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโน จะโอ ลาโลโอภาโสโลเก ปาตุละ โห สิ อติกัมเมวะเทวานังเทเว เทวานุภาวัง อะทะโคภควตาภควะภควาอุทานังอุทา เนสิอัญญาสิ วตโพ โกธัญโยอัญญา สิ วตโพโกธัญโยติ อิติสิทัง อายสมโตโกธัญ ยัสสะอัญญาโกธัญโย เตวะนามังอโหสิติ